สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะสายลุยที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อมและทุกภารกิจ นั่นก็คือ R M A Special Vehicle Light Utility S U V รถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ งานในภาคสนามและแม้กระทั่งงานภารกิจทางการทหารหรือหน่วยกู้ภัย ความโดดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่ความแข็งแกร่ง ความทนทานและความสามารถในการลุยทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ พร้อมรองรับการปรับแต่งเพิ่มเติมตามความต้องการเฉพาะของผู้ใช้งาน สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า R M A Special Vehicle ได้มีการอัปเดตหลายส่วนเพื่อเพิ่มสมรรถนะและความสะดวกสบาย ทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่ถูกปรับให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ กันชนและโครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับแรงกระแทกมากขึ้น พร้อมเพิ่มระบบกันสะเทือนรุ่นใหม่ที่ทำให้การขับขี่ในเส้นทางขรุขระนุ่มนวลขึ้น ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ก็ได้รับการปรับจูนเพื่อให้ได้กำลังและแรงบิดสูงขึ้น ในขณะที่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีขึ้นกว่าเดิม ด้านราคา R M A Special Vehicle Light Utility S U V ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาที่แตกต่างกันตามสเปคและออปชั่นเสริม โดยราคามาตรฐานจะอยู่ในช่วงที่คุ้มค่าสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานที่ต้องการยานพาหนะอเนกประสงค์คุณภาพสูง แต่ยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ เช่นระบบขับเคลื่อนพิเศษ อุปกรณ์สื่อสารภายในรถหรืออุปกรณ์เสริมสำหรับงานเฉพาะทาง ในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรให้กำลังและแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกสัมภาระหรืออุปกรณ์ในปริมาณมาก ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเช่นโหมดถนนปกติโหมดออฟโรดและโหมดลากจูงเพื่อให้ตอบสนองต่อการใช้งานหลากหลายสภาพพื้นที่ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกออกแบบให้ปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้พร้อมลุยทันที เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง R M A Special Vehicle Light Utility S U V ปี สองพันยี่สิบห้า สามารถทำได้อย่างน่าพอใจโดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพถนนปกติและประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพเส้นทางออฟโรด ซึ่งถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับขนาดและสมรรถนะของตัวรถ พร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่เพื่อให้สามารถวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย